ผัดเผ็ดเรียกไออุ่นก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ หน่อไม้มาเจอหมูสับวุ้นเส้นยังต้องหลบเพราะความแซ่บกำลังตามมา งบน้อยอร่อยพุงขอเสิร์ฟความร้อนแรงต้อนรับลมหนาวครับ
ผัดเผ็ดหน่อไม้วุ้นเส้นหมูสับ
พริกโขลกเองครับกลิ่นคือดีรสคือถึง มาดูวัตถุดิบหลักกันครับ
หมูสับ
สองร้อยห้าสิบกรัมครับ
หน่อไม้
หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมครับ ต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ
วุ้นเส้น
ครึ่งห่อครับเราแช่ให้เขานิ่มก่อนนะครับ ก่อนนำมาผัดเดี๋ยวไปลงมือผัดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ติดเตาตั้งกระทะ เติมน้ำมันพืชลงไป สองช้อนโต๊ะ ตอนนี้ก็รอให้น้ำมันในกระทะร้อนครับ พริกผัดเผ็ดวันนี้ก็มีพริกจินดาห้าเม็ดนะครับ กระเทียมไทยหนึ่งหัว ก็โขลกพอละเอียดครับ น้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่ลงไปเลยครับ ก็ผัดพอหอมนะครับ ให้กลิ่นพอหอมให้เพื่อนบ้านสงสัยว่าวันนี้ทำอะไรกินกันอีกแล้ว พอพริกกับกระเทียมนะครับ สุกแล้วนะครับ หมูบด ใส่ลงไปผัดครับ ก็จะผัดให้หมูเขาสุกนะครับ ให้คลุกเคล้าผสมกับพริกแกง ให้เนื้อหมูนี่ร่วนนะครับ ไม่เกาะกันเป็นก้อน ไฟแนะนำให้ใช้ไฟกลางในการผัดนะครับ พอหมูเริ่มสุกก็จะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยครับ ตามด้วยหน่อไม้นะครับ หน่อไม้นี่ผ่านการต้มสุกมาแล้วนะครับ ใส่ลงไปผัดรวมกันกับหมูสับครับ ตอนนี้ก็รอให้น้ำเดือดนะครับ เราถึงจะปรุงเครื่อง ที่เติมน้ำลงไปเพราะว่าตอนเราเติมวุ้นเส้นลงไปวุ้นเส้นจะดูดน้ำนะครับ น้ำเริ่มเดือดนะครับ เครื่องปรุงครับ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายอีกหนึ่งช้อนชาครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากับเครื่องครับ เพื่อตกแต่งสีสันให้เมนูนี้น่ารับประทานนะครับซีอิ๊วดำครึ่งช้อนชาครับ พอใส่เครื่องลงไปก็ผัดต่อครับ พอผัดเข้าที่นะครับ วุ้นเส้นครับ เราแช่น้ำให้นิ่มแล้วนะครับนำลงมาผัดครับ เราจะผัดให้วุ้นเส้นสุกนะครับ วิธีสังเกตวุ้นเส้นว่าสุกไม่สุกก็คือ ถ้าวุ้นเส้นสุกนี่เส้นก็จะใสนะครับ ตอนนี้วุ้นเส้นก็เริ่มดูดน้ำจากในกระทะแล้วนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยนะครับพริกจินดาหั่นนะครับ ทั้งเขียวทั้งแดงนะครับ อย่างละสามเม็ด เพิ่มสีสันและก็ความจัดจ้าน อย่างละสามเม็ดครับ สุดท้ายครับ ตามด้วยต้นหอมสามต้นแล้วก็กระเพราหนึ่งถ้วยใส่ลงไปครับ เท่านี้ผัดเผ็ดเรียกไออุ่นก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทำง่ายแซ่บจริง อุ่นใจทุกคำครับ เจอกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ